สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ไอเดีย DIY ทำเองได้ง่ายๆนะคะ กลับมาอีกครั้งหนึ่งกับไอเดียทำขนม โดยวันนี้เราจะมาสอนทำนี่เลยไอศครีมสปาเกตตี้ส่วนตัวอันนี้เป็นหนึ่งในเมนูโปรดเลยค่ะ ส่วนผสมในนี้ก็จะมีไอศครีมสตรอเบอรี่ white chocolate แหมแค่ส่วนผสมก็อร่อยแล้วแหละ ไอเดียนี้ใครจะเอาไปทำเป็นขนมให้เด็กๆที่บ้าน หรือจะทานเล่นที่บ้านก็ได้เหมือนกันนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเราก็มาเริ่มวิธีทำกันเลยดีกว่า ส่วนผสมที่เราต้องใช้มี 6 อย่างด้วยกันนะคะ ก็คือซาวครีม 200 กรัม มีน้ำตาล 50 กรัม ครีมชีส 250 กรัม มีควอชีส แล้วก็สตรอเบอรี่ 300 กรัม white chocolate 100 กรัม ขั้นแรกให้เราผสมครีมชีส ควอชีส และน้ำตาล ปั่นรวมกันนะคะ ต่อไปก็เทซาวครีมลงไป แล้วก็ผสมให้เข้ากันอีกที ตอนนี้ตัวครีมของเราก็เสร็จแล้วนะคะ ต่อไปก็นำไปแช่เย็นให้เสร็จตัวอีกหน่อยนึง ดังนั้นต่อไปเราก็จะเตรียมส่วนผสมต่อไป ก็คือปั่นสตรอเบอรี่นั่นเอง โดยจะปั่นทั้ง 300 กรัมเลยนะคะ พอได้แล้วขั้นตอนต่อไปก็คือตักใส่ถ้วยแล้วก็จัดตกแต่งนั่นเอง โดยตรงนี้เราจะตักครีมที่แช่ไว้ลงไปก่อน แล้วก็ตามด้วยสตรอเบอรี่ที่เราปั่นไว้ แล้วก็ตามด้วย white choc โรยด้านบนประมาณ 2-3 ช้อนชานะคะ เท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับไอเดีย DIY วันนี้ เป็นไงบ้างคะ ชอบไอเดียวันนี้กันหรือเปล่าเอ่ย สามารถคอมเมนต์บอกกันได้ด้านล่างนะ แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe เพื่อติดตามคลิปวิดีโอต่อไปของเราด้วย สำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับชมค่ะ